มาจ้า มาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วจ้า มื้อนี้บุ๋มจะเอาวิธีทำเหรียญโปรยทานผอบมาให้เบิ่งจ้า สามารถใส่เหรียญทีหลังได้เลยจ้า ดอกนี้ก็สิต่อยอดมาจากลูกส้มเนาะจ้า ตัดริบบิ้นยาว 55 เซนติเมตรจ้า พับเหลื่อมกัน 3 เส้นเด้อจ้า จากนั้นพลิกกลับให้ด้านยาวอยู่ข้างบนจ้า เฮาสิมาขึ้นฐานสี่ได้เลยจ้า เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าตรงกลางของเส้นที่ 1 จากนั้นรวบปลายริบบิ้นเส้นที่ 3 เข้าตรงกลาง ดึงให้กระชับจ้า ต่อไปสิขึ้นฐาน 8 เด้อจ้า เฉียงริบบิ้นขึ้นด้านบนแบบนี้จ้า จากนั้นก็เฉียงลงมาทางซ้ายนะจ้า ซ้ายก็สิเฉียงลงล่าง ข้างล่างก็สิเฉียงขึ้นด้านขวาจ้า การขึ้นฐาน 8 นี่คือการเฮ็ดลูกส้มเป็นพื้นฐานของหลายดอกเลยจ้า เส้นที่ 1 จ้า เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 แบบนี้จ้า ปล่อยเส้นแรกลงจ้า แล้วเฮาก็จับเส้นทางขวาขึ้นจ้า ปล่อยลง แล้วก็จับขึ้นมาทดแทนแบบนี้เลยจ้า ปล่อยลงจ้า แล้วก็จับขึ้นจ้า ปล่อยลงแล้วก็จับขึ้นมาแทนกัน เฮาสิจับอยู่สี่เส้นตลอดจ้า จากนั้นก็ปล่อยลงจ้า เหลือสามเส้น เฮาสิสอดเข้ารูตรงนี้เด้อจ้า สอดเข้าไปเลยจ้า เส้นที่ 2 เฮาก็สิสอดผ่านเส้นที่ 1 ไปสอดอยู่เส้นที่ 2 แบบนี้จ้า เส้นที่ 3 ก็สิสอดผ่านเส้นที่ 1 2 แล้วก็ไปออกเส้นที่ 3 แบบนี้จ้า ใส่มือตะล่อมเข้าเลยจ้า บุ๋มว่าเฮ็ดแบบนี้ก็สิเข้าทรงง่ายจ้า จากนั้นก็ดึงให้กระชับจ้า พอได้แบบนี้แล้วเป็นทรงกลมเนาะจ้า เฮาสิมาขึ้นด้านบนจ้า หยิบริบบิ้นเส้นใดขึ้นมาก็ได้จ้า พาดผ่านไปสามเส้นจ้า เฮาก็สิข้ามไปทีละเส้นจ้า มันก็สิออกช่องไผช่องมันเด้อจ้า ถ้าเกิดว่าออกช่องเดียวกันน่ะ มันบ่ถูกเด้อจ้า เฮาให้สังเกตว่าริบบิ้นสิออกช่องไผช่องมัน โดยที่ข้ามหนึ่งเส้นตลอดจ้า จากนั้นเหลือริบบิ้นสามเส้นแบบนี้จ้า ให้จับเส้นแรกที่อยู่ด้านซ้ายจ้า มาสอดเข้ารูแบบนี้จ้า เส้นที่ 2 สอดเข้าผ่านเส้นที่ 1 แล้วก็ไปโผล่ช่องที่ 2 จ้า เส้นที่ 3 ก็สอดเข้าช่องที่ 1 ผ่านเส้นที่ 2 ออกเส้นที่ 3 เด้อจ้า แบบนี้เลย ริบบิ้นก็สิออกช่องไผช่องมัน ใส่มือตะล่อมเด้อจ้า มันจั่งสิเข้าง่าย แบบนี้เลยจ้า พลิกกลับจ้า เก็บปลายริบบิ้น การเก็บปลายริบบิ้นนี่มันสิไปตามลายของมันอัตโนมัติเด้อจ้า มาโผล่อยู่ฝั่งตรงข้าม เฮาสิเก็บไปทั้งเบิดเลยจ้า โผล่ออกมาแบบนี้เด้อจ้า เฮาก็ดึงเลยจ้า สำหรับการเฮ็ดลูกส้มเป็นพื้นฐานของหลายดอกเด้อจ้า สามารถไปเฮ็ดเป็นผลไม้ก็ได้ เฮ็ดเป็นดอกไม้ก็ได้จ้า ถ้าเฮาเฮ็ดลูกส้มเป็นนี่ เฮาสามารถต่อยอดได้หลายดอกเลยจ้า พอสอดครบเสร็จแปดเส้น ให้เฮาดึงให้กระชับจ้า พลิกกลับเก็บปลายริบบิ้นอีกรอบหนึ่งจ้า ริบบิ้นก็สิมาโผล่ออกตรงข้ามแบบนี้เด้อจ้า สำหรับการตัดริบบิ้นของบุ๋ม บุ๋มก็สิเก็บปลายริบบิ้นสองรอบเนาะจ้า เพื่อความแน่นหนา ถ้าเกิดว่าไผอยากเก็บรอบเดียว ก็ตัดสั้นกว่าที่บุ๋มบอกก็ได้เด้อจ้า จากนั้นตัดริบบิ้นเลยจ้า ตัดปลายริบบิ้นออกทั้งเบิดทั้งแปดเส้นเลย การตัดนี่ก็ระวังเด้อจ้า เดี๋ยวสิไปโดนเส้นอื่นจ้า นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาสิมาทำการตกแต่ง โดยใส่ดิ้นทองกับสังวาลตกแต่งเด้อจ้า บุ๋มก็สิใส่เป็นกาวร้อนจ้า การทากาวนี่จ้า ให้สังเกตตรงเหลี่ยมริบบิ้นที่เพิ่นสานกันเนาะจ้า เป็นสามเหลี่ยม ทาไปตรงเหลี่ยมนี่จ้า มันจั่งสิเบิ่งง่าย สังเกตง่าย แล้วเฮาก็ติดดิ้นทองลงไปเลยจ้า การติดลงไปนี่ เฮาก็ใช้มือประคอง แล้วก็เฮาก็ใช้มือบีบกดๆ แหน่จักหน่อยจ้า ให้กาวติดกันกับดิ้นเนาะจ้า เพราะว่าเป็นหยังบุ๋มคือว่าให้ทากาวหม่องริบบิ้นสานกันเป็นเหลี่ยมนี่เนาะจ้า เป็นสามเหลี่ยมนี่ เพราะว่าบุ๋มเคยติดอยู่ต่ำกว่าระดับสามเหลี่ยมลงมากว่านี้จ้า ติดแล้วมันบ่ตรงเนาะจ้า มันมีความเบี้ยว บุ๋มก็เลยยึดว่า ยึดเอาริบบิ้นที่มันสานกันนี่จ้า เป็นสามเหลี่ยมนี่จ้า มันก็สิตรงพอดีเลยจ้า สวยงามจ้า พอติดจนครบรอบลูกส้มแล้วจ้า เฮาก็เหลือดิ้นทองแม่นบ่จ้า เฮาก็ให้ตัดออกเลยจ้า ตัดให้เสมอกับเส้นที่เฮาเฮ็ดไว้ทีแรกจ้า นี่ก็สิได้แบบนี้ จากนั้นก็ยิงกาวอยู่ตรงกลางของลูกส้มจ้า เฮาก็สิใส่สังวาลประดับไปเลยจ้า ใช้มือกดเด้อจ้า ให้กาวแน่นซะก่อน เฮาก็จั่งปล่อยจ้า นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับผ้าอบ ลวดลายสวยงาม ขอบคุณหลายๆ จ้า